คือทางคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีบอกว่าเนี่ยมันจะต้องแก้ทั้งหนี้ที่อยู่ในระบบด้วยนะครับ แล้วก็หนี้นอกระบบทีนี้เรื่องของการแก้หนี้ทั้งระบบเนี่ยเขาบอกว่าจะแบ่งออกเป็น4กลุ่มลูกหนี้นะครับเมื่อวานเนี่ยทางนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการแถลงนะเรื่องของการจัดการหนี้ทั้งระบบโดยบอกว่ามันก็เป็นปัญหาที่เป็นเรื้อรังอยู่ในสังคมไทยมาอย่างยาวนานนะครับ ซึ่งรัฐบาลเองก็บอกว่าเนี่ยนอกจากหนี้นอกระบบแล้วปัญหาหนี้ในระบบเองก็มีปัญหาใหญ่ไม่แพ้กันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ห่วงใยลูกหนี้ทุกกลุ่มนะฮะก็หาแนวทางในการช่วยเหลือทั้งมาตรการระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวนะครับ การจะสำเร็จได้เนี่ยมันก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากทั้งลูกหนี้เจ้าหนี้แล้วก็หน่วยงานต่างๆหลายภาคส่วนนะครับ เดี๋ยวลองฟังที่นายกเนี่ยประกาศบอกว่าเนี่ยจะมีการแก้หนี้ทั้งระบบเลยนะ ภายในรัฐบาลชุดนี้
เชื่อว่าก็ต้องเอามาเป็นประกอบองค์ประกอบข้อมูลในการกำหนด มาตรฐานในการให้รัฐบาลห่วงใยลูกหนี้ทุกกลุ่ม และได้มีแนวทางช่วยเหลือลูกหนี้ ทั้งมาตรการระยะสั้นและระยะยาว การดำเนินมาตรการให้สำเร็จได้จะต้องอาศัยความร่วมมือจากลูกหนี้เจ้าหนี้และหน่วยงานต่างๆหลายภาคส่วน ผมจึงมอบนโยบายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ให้มาร่วมกันแก้ไขหนี้ทั้งระบบ ให้จบ ภายในรัฐบาลนี้เรื่องของประวัติ
ลูกหนี้4กลุ่มครับก็มีกลุ่มลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 นะครับแนวทางการช่วยเหลือคือพักชำระหนี้ชั่วคราวหรือพักชำระหนี้1ปีกลุ่มที่2กลุ่มมีรายได้ประจำกลุ่มข้าราชการไม่ว่าจะเป็นครูตำรวจทหารภาระหนี้เยอะนะฮะเกินศักยภาพในการจ่ายหนี้คืนแนวทางก็คือลดดอกเบี้ยสินเชื่อโอนหนี้ทั้งหมด ไปไว้ในที่เดียว และบังคับใช้หลักเกณฑ์เรื่องการตัดเงินเดือน กลุ่มที่3คือกลุ่มที่มีรายได้ที่ไม่แน่นอนครับทำให้การคืนหนี้ไม่ต่อเนื่องนะฮะไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร กลุ่มลูกหนี้เช่าซื้อลูกหนี้กองทุนกยศแนวทางการช่วยเหลือก็พักชำระหนี้ชั่วคราวลดดอกเบี้ยลดเงินผ่อนชำระในแต่ละงวดให้มันต่ำลงและกลุ่มที่4คือกลุ่มที่เป็นหนี้เสียคงค้างเป็นระยะเวลานาน ติดเครดิตบูโรนะครับ ทุกกลุ่มนะครับก็จะมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือไม่สามารถผ่อนชำระหนี้ได้จนกลายเป็นหนี้เสียแนวทางการช่วยเหลือของกลุ่มที่4โอนหนี้ไปยังบริษัทบริหารสินทรัพย์เพื่อที่จะปรับปรุงโครงสร้างหนี้ต่อไปอันนี้ก็คือกลุ่มลูกหนี้ที่อยู่ในระบบนะฮะ
ค่ะ
ครับ ส่วนข่าวต่อไปนี้ก็เกี่ยวเนื่องกับข่าวที่คุณบรรจงได้รายงานเมื่อสักครู่ ได้เกิดเหตุชกต่อยกัน ที่ทำเนียบรัฐบาล
อ๋อ
ขณะที่ท่านนายกรัฐมนตรีออกมาแถลงข่าวกับสื่อมวลชน นะฮะคนที่ไปชกเนี่ยเขาบอกว่านั่งรถหรูเข้าไป
ครับ
และก็อ้างตัวว่านะครับแต่เป็นผู้ช่วยสสนะครับจังหวัดสุรินทร์พรรคเพื่อไทย จะไปตามทวงหนี้ว่าอย่างนั้น
คนที่โดนชกเป็นผู้ช่วยสส
ใช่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 
คนที่โดนต่อยเนี่ยเป็นผู้ช่วยสสสุรินทร์
ฮะ คืออ้างว่าต่างฝ่ายก็ต่างเป็นบอกว่าเนี่ยเป็นผู้ช่วยสส
แต่คนที่ไปต่อยเนี่ยอ้างว่าทำงานเป็นคณะทำงานของคุณสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายก
ใช่ ใช่ใช่ใช่ บุกไปต่อยในร้านกาแฟเลยนะ
ครับ
ซัดเข้าไปที่บริเวณท้ายทอยเลยนะครับท่ามกลางหน้าตาของตำรวจนั่งอยู่นะฮะมีภาพนี้ให้ดูครับ
ครับ
มันไม่ได้เลยชก เข้ามาถึงชกเลยนี่โอ้โหงงเลย นี่มันทำเนียบรัฐบาล
นี่เป็นไงนี่นะฮะ ใหญ่ไม่ใหญ่เนี่ยนะครับไม่สามารถจะไปต่อยคนในทำเนียบรัฐบาลได้นี่นักข่าวนี่บอกแบบนี้ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนประมาณสักก่อนเที่ยงของเมื่อวานนี้หลังจากที่มีการเลิกประชุมคณะรัฐมนตรี นายอิทธิพลกำลังเอกนี่นะครับชื่ออิทธิพลกำลังเอกเนี่ยนะ
อืม
นามสกุลคุ้นๆเนี่ยนะ ได้ขับรถปอร์เช่ป้ายแดงเข้าไปจอดในทำเนียบรัฐบาล ซึ่งบอกกับเจ้าที่บอกว่าเขาเนี่ยเป็นคณะทำงานนะฮะของนายสมคิดเชื้อคง นายสมคิดเชื้อคงนี่เป็นใครเป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองบอกว่าจะมาพบนายสมคิดและก็ขับรถเนี่ยวนผ่านไปยังร้านกาแฟซึ่งเป็นร้านหนึ่งที่อยู่ในทำเนียบนี่แหละร้านนี้นะฮะและก็ไปพบผู้ช่วยสสของนายชูชัยมุ่งเจริญพรเป็นสสจังหวัดสุรินทร์พรรคเพื่อไทยนั่งรออยู่ก่อนแล้วนั่งรออยู่กับเพื่อนเนี่ยหนึ่งคนที่ร้านกาแฟร้านนี้
ซึ่งทราบภายหลังว่าคนที่บอกว่าเป็นผู้ช่วยสสชูชัยเนี่ยนะครับชื่อนายกรพงศ์ธีระวงศ์ภัทรกุลนะฮะ
ครับ
คนที่โดนต่อยนะฮะชื่อนายกรพงศ์ธีระวงศ์ภัทรกุล
ฮะ
มีบัตรนะว่าเป็นผู้ช่วยสสคือเป็นผู้ช่วยนายชูชัยมุ่งเจริญพร
ครับหลังจากที่คนขับรถหรูเนี่ยขับอ้อมนะวนไปวนมาแล้วครับแล้วก็มาจอดนะฮะลงจากรถมานายอิทธิพลเนี่ยนะลงจากรถมาแล้วก็ปรีเข้าไปหาผู้ช่วยสสคนดังกล่าวทันทีแล้วก็พูดว่าอยู่นี่เหรอแล้วก็ต่อยไปที่ท้ายทอยในครั้งหนึ่งท่ามกลางสายตาตำรวจที่นั่งอยู่ที่ร้านกาแฟ ตำรวจประจำทำเนียบเห็นปั๊บก็ไปห้ามเลยและก็แยกทั้งคู่ออกจากกันและก็โทรศัพท์ประสานให้ตำรวจสน.ดุสิตเจ้าของพื้นที่เนี่ยมาเชิญตัวไปตกลงกันที่โรงพักว่ามีปัญหากันอะไรเบื้องต้นเนี่ยตรวจสอบพบว่ามีปัญหาเรื่องเงินที่ติดหนี้ติดสินกันในก่อนหน้านี้ซึ่งครั้งนี้เขาบอกว่าเป็นครั้งแรกนะที่มีการต่อยกันในทำเนียบรัฐบาลและก็ต่อยกันในระหว่างที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยกำลังลงมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่ตึกบัญชาการหนึ่งว่าอย่างนั้นทีนี้อ้าวผู้ที่ถูกอ้างถึงว่าอย่างไรนายสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงฝ่ายการเมืองเนี่ยยืนยันว่าไม่ได้นัดหมายผู้ก่อเหตุให้มาพบแต่อย่างใด
ครับ
เคยเจอกันเพียงครั้งเดียวซึ่งมากับนายเวียงวรเชษฐ์อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดที่แล้วจึงไม่ทราบว่าสาเหตุการเดินทางมาที่ทำเนียบครั้งนี้นะครับแล้วก็ไปชกต่อยกันเนี่ยนะครับมาทำอะไรโดยผู้ก่อเหตุแอบอ้างว่าจะมาพบตัวเขานะครับและก็ติดบัตรแสดงตัวสมัยที่รัฐบาลครั้งที่แล้วหมายความว่าเอาบัตรเก่านี่ติดตัวมาและก็มาบอกตำรวจบอกว่าเนี่ยจะเข้ามาทำหน้าที่นะครับทำธุระในทำเนียบรัฐบาลทีนี้นายสมคิดนี่บอกว่าได้กำชับไปทางผอ.กองสถานที่และก็รักษาการความปลอดภัยในทำเนียบรัฐบาลบอกว่าต่อไปนี้นะให้ตรวจสอบเรื่องการเข้าออกของผู้ติดตามบางส่วนหน่อยที่ยังใช้บัตรเดิมในการผ่านเข้าออก
ครับ
ถ้าหากว่าบัตรเดิมหมดอายุก็ให้ออกไปเอาออกไปอย่าให้ใช้บัตรเดิมเนี่ยนะครับมาทำหน้าที่แต่บอกว่าเนี่ยอ้างว่าจะมาในทำเนียบรัฐบาล นี่ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้เหตุการณ์นี้
อืม